สวัสดีครับวันนี้พวกเราช่อง MeeKhao
เริ่มก่อนเริ่มหลัง
พบกับ
พับกบ
ศึกชิงราชาแคลนแดง
กูยอมแพ้กูยอมแพ้
กับ Tachikaze
ชนะเลยครับ
คุณเล่นให้ดูก่อนโชว์ของใหม่ reverse กับรีเวิร์ส
เริ่มก่อนเริ่มหลังลูกเต๋าอะไรที่เกียจ
reverse reverse
ชื่อ อาร์ ไอ พี แล้วของนี้มาโชว์
เออเอาแต้มคู่แต้มคีย์มาหลังแต้มพลังอ่ะ โดนไอ้สัตว์ สิบหกคุยอะไรคุยอะไร
ได้สิบเจ็ด
เอ้า เอ้าว่าไง
ไอ้เหี้ยสิบสี่
สุดท้ายไม่ใส่นูระอยู่ดี
เอ้าไหนดูหน่อย
แต่มันต้องใส่เปลี่ยนสามไงมันต้องใส่เกรดสองไงมันล็อกไว้ไง ตอนนี้เกรดสองอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เกรดสองของชุดเนี้ยผมไปดูที่ญี่ปุ่นอ่ะ
จริงเหรอ
ตัวเนี้ยหายาก ตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ย ไอ้นี่ก็ด้วย
ใครเป็นนักเลงเก่าไอ้เหี้ย
อันนี้คือมันมันมันแชมป์หรือมันจัด
น่าจะ
นี่ได้เฉยแต่ส่วนมากที่เห็นนะคือใส่นี่หมด
เฮ้ยนี่ไง
โอ้โหแต่หน้าแบงกาดไอ้เหี้ย
ไม่
อ๋อ
คนที่มาร้านการแล้วต้องพกที่อะไรนอกจาก
เซตหนึ่งเหรอ
แค่กูคนเดียว
เฮ้ย
รีเวิร์ส
ไม่ผมไม่ได้ยืมตลอดโอ้
กูว่ากูมาทุกครั้งก็
ดรอ ไลท์จั่ว
เคยแล้วที่มึงเคยทำ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ตีฮิตเปิดเจ็ดเรียก
ที่เจ๊งกว่า
เชียนสองรอบ
ทำคนเนี้ยได้
ตีฮิตเปิดเจ็ดเรียกเชียนสองรอบได้ฟอนต์คีย์บวกหนึ่งฟอนต์ทิกเกอร์
เฮ้ย
สองคิ
เฮ้ยแวนมันมีเทคแวนด้วยเหรอ
วีเอสนัด
คีพลังคีพลังคุยอะไรสัตว์
เปิดเจ็ดไม่รู้เปิดเจ็ดเรียกก่อนของฟรีกูเรียกก่อน
ใช่เหรอมันมีเทคแวนด้วยเหรอ
นี่มันต้องใส่อยู่แล้วอ่ะ
เรียกมานอนเรียกมานอน
ทำไมไดฟอนถึงได้สองคิว
ตัวหนึ่งเอฟเฟกต์มัน
เฮ้ยอยากทำอะไรเยอะ ยิงไม่ทัน ไอสัตว์นี่ต้องยิง Excel ใช่ไหม
เออ
โดนไอสัตว์เป้าแรก
ตีหมื่นแปด
ทำไมหน้ามันเหมือนกันจังวะบอด
จัว
มุราคุโมะ
จริงมุราคุโมะ
ผมมีชุดผมมีตั้งแต่ยาสุอิเอะอ๋อ
มีติ๊กเกียร์หลัง
ของใหม่แค่นั้นเอง
จบแล้ว
ไม่มี
พี่บาส
สนิทกันแล้วสนิทกันแล้วแหกชาบูรอบเดียวสนิทกันเลย แป๊บนึงนะ แล้วกลับเลยปะเนี่ย
แล้วอะไรที่หลังก็หมดใช่
แล้วแต่นั้นมันก็ช่างหัวมึงหลุดหลุดอะไรเลย
ไม่ได้กินอะไรแล้ว
กินไหมล่ะ
โอ้ขอร้องสิ้นเดือนเถอะ
คุณสโลเพย์ครับ
ถ้าโลเพควยมึงดูคลิปก่อนหน้าไอเวนคลิปที่กูแข่งกับมึงอะ
คลิปก่อนหน้าไม่ใช่คลิปนั้นโอ้โห
คลิป
โอเวอร์ทิ้งก่อนจะได้รีบกลับ
สองหมื่นสองจั่วชาร์จ
กาดก็ได้
ถือว่าทำเป็นคนเดียวเหรอฮะ
กาดก็ได้
โอ้ยไอเบลได้โชว์ของสมใจเลยว่ะไอเบล
ฮะ
ได้โชว์ของจริงว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีดีคอร์ส
ได้อยู่ได้อยู่
พี่ยินพี่พี่ยินแข่งมาได้ไลฟ์เลยว่ะพี่ตัวนี้
ไม่มีดีคอร์
เก้าพันใช่ไหมไอสัตว์
เก้าพันครับ
เชีย
ขอร้อง
โมอะไรอ่ะ
ขอร้อง
ไม่เดี๋ยวกูได้ฟอนต์
โนกาคืออะไร
เปิดเจก่อน
โอ้ยนี่มันท่าใหม่
ทำไมมันถึงกำไรฟรีแบบนี้วะ
นั่นเด็ทำไมวะ
ไม่เสียของอะไรเลยเหรอ
ไม่เสีย ฮิตก็พอ
มูราคุโมะ
เก้าพันตีข้าง
อย่ามั่วอย่ามั่วขอร้อง
มึงอยากจะลุกเลยไหมดีวะตีข้างไม่เอาเลยอยู่ด้วยกันก่อน
ให้โชว์ก่อน
เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปสั้น
คนเยอะป่ะ
เว้ยตายเลย
ผ่านแล้ว
น่าจะเป็นพันเลยว่ะ
เป็นเป็นล้านเลยเหรอพี่
เป็นล้านเลยเหรอ
เลย
ฟอนต์หนึ่งหรือสองครับหนึ่งหรือสอง
ฟอสหนึ่งนี่เรียกตัวเองเดี๋ยวไปเกอร์คุยอะไร
อุ้ย
โปรโมอะไรนะคุณยีน
โอ้
มันคือโปรโมอะไร
ที่หน้าเป็นผีอ่ะไม่ทีแรกมันใส่สองแล้วก็
โอ้เฮียมือหลอนเลยวะ
อันนี้ล็อกเหรอ
ใจเย็นใจเย็น
อ๋อโอเค
บางคนใส่แล้วไม่ได้จริงมันก็มีที่แต่
อะไร
ทำเฮียได้บ้าง พวกตัวสวะ
ไม่โดนนะไม่โดน
ตัวนี้เราบอกไหม
ไดโนเสาร์สูญพันธุ์พระพระอิศวรเหรอไอ้สัตว์
ได้ฟอนต์กี้วงหนึ่งแล้วก็ไม่มีเทคแล้ว
เทคบนไม่ต้องบอกหรอกรู้
อันนี้ตีโซบัสหนึ่งกินหนึ่งคนบวกหมื่นถ้ากินคนมีเกรดบวกเพิ่มอีกห้าพันแล้วก็ได้ติ๊กเกอร์ชาร์จได้
ได้ฟอนต์บวกทีป่ะ
ไม่บวก อันนี้บอกว่า
เปรตนั่นเรียกไทแรโนเลเจนด์ออกมาได้ใช่ไหม
เออบอกว่า
แล้วถ้ากูยิงอย่างนี้เรียกได้ไหม
ไม่ได้ดิ
โอเคโอเค skill ต้นหนึ่งเก็บนอร์มอน
เหมือนกันของพี่ก็เหมือนกัน
ไม่มันต้องมีเกรดด้วยเว้ย
มึงอ่ะไม่ต้องมาหลอกล่อกูไอ้สัตว์มือต่ำกว่าสี่จวนหนึ่ง
มือต่ำกว่าสี่ได้ไง
อ้าวไอ้สัตว์มือต่ำกว่าสี่ได้ไงพ่อ
พันหนึ่งนะคุณยีนจะไปครับผมเซ็ตสุดคุ้ม
อะไรอะแฮปปี้มิวเหรอ
มูราคุโมะทั้ง
เด็กยิงบอร์ดได้ปะเด็กยิงบอร์ดได้ปะ
เด็กยิงบอดไม่ได้
โอเค
ยิงอย่างเดียวคือยิงตัวเองไอ้เหี้ย
โอเค
จริงๆไอ้ชุดชุดใหม่
คนนี้ยิงหลังอะ
ไอ้ดูแล้วไม่ร้อนหรอก
ยิงหลังจั่วปะ
อืมโจก่อนแล้วค่อยยิงหลัง
อ่าความหนึ่งโซนหนึ่งไอ้สัตว์
เออ
ยิงหลังยิงหลัง
ยิงตัวไหนอ่ะ
งงอะมันออกมาไม่ไม่ไม่ไปทางไหน
ยิงนี่เลยแวนเอ้ยยิงนี่ว่ะยิงนี่
จวน
จั่วหนึ่ง
อันไหน
ไอ้ตัวเนี้ย
มาแล้วไอ้สัตว์
เกรดสองไอเกรดสาม
เข้าแบทเทิล
เห็นพรีเมียมมันเล่น
โอม
ไม่กาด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 
ตีเลียแม่งเลยสัตว์
ไม่กาดไม่กาดไม่กาด
ตีแวนตีแวน
ไม่กาด
โซบาสโซบาสยิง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 หนึ่งยิงหนึ่ง
ไม่กาดไม่กาด
คีพลัง
ถอนพลัง
วางหน่อย
บวกคีป่ะบวกคีป่ะ
บวกบวกบวกคิ
บวกคิดเหรอ
ไม่ไม่ต้องได้เช็คโทษที
เช็ค ซ้ำหนึ่งทิ้งหนึ่งทิ้งดีเอ็นลุก สามหมื่นสามสองคี
ไม่การดไม่การดไม่การด
คีคีตายนะจบเร็วนะคีจบไวนะ
เออตายไปเลยตายเลยเออคลิปจบเลย
โอ้โห
แต่ยังไม่มี trigger เลยเหี้ย
ฟอนฟอนกูบวกอีกบวก
ผ่านผ่านผ่าน
เขา limit break แล้วแต่เขายังไม่เป็นไร
จัวจัว
อุ้ยมัน limit break แล้วลืม
ตัวแรกยังไม่
รีเบรกเหี้ยอะไรขยะที่ไหนเลย
ตัวแรกยังไม่มา limit break เร็วไป
อ๋อโอเค มาแล้วพี่ยกขยง
ไทเลโนรีเจน
เอ้าไทโนรีเจนว่ะ
บวกหมื่นบวกได
เฮ้ยบงมือบุกได้ด้วยเหรอ
แค่นั้นแหละ ทิ้งมือหนึ่ง เชิญทัศนาฟอนต์ที่ปะโปะท็อปได้ ห้องตายมือเฮียอะไรไม่ได้กูเห็น
พอกัน
เออ เออ เออ
ที่มันเป็นไข่
เฮ้ย
โอ้ยไอสัตว์
เบบี้เบบี้
ออกจากไข่จะโดนมาก
จะโปกี่ฟอนต์จะโปกี่ฟอนต์กัน
แปะไปแล้วฟอนต์นึงอ่ะ ไอ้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 นี่มันไอ้นี่มันคืออะไรมันมันได้มันได้นี่ใช่ไหม
สัตว์ อะไร
เทอร์โนเบบี้
ได้เกรดใช่ไหม
บอกว่า ได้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  trigger ชาร์จเกตได้
เท่าไหร่อ่ะ
สามหมื่นสามได้
นี่
พีจีไอสัตว์เลิกเปิดบอร์ดฟรีเดี๋ยวนี้
ฟอนต์แถวหน้า
มันแปะไป
บวกคีป่ะ
คนนี้บอกคีไอสัตว์โดนกู
บวกคีป่ะ กูตายแล้วเนี่ย
ชาร์จเกตก่อน
ทำไมมันโคลาฟิลอะสู้อะไรขึ้นเลยวะ
ชาร์จไอ้เหี้ยนี่ด้วย เออหิวโดนกู
โอ้ย
โคตรเข้ม
เอ้ามัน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 ชาร์จได้อ๋อ
เออ
ชาร์จหลบไงชาร์จหลบ
ชาร์จหลบ trigger
แล้วคุณไม่ดูด้วยเหรอว่าชาร์จอะไร
ไม่ดู
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่น่าชาร์จเลยไอ้เหี้ย
ดูทีหลัง
เอาชาร์จ trigger
ดูทีหลังพอ
สองหมื่นแปด
ใครอะ
โอ้โห
เฮ้ยแป๊บนึงตีเสร็จความหนึ่งกินจั่ว
เฮ้ย
โอ้มือมันเยอะจังข้างนี้เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดเอง
โอเค
มีมีคีย์แล้วไหมนั้นอ่ะข้างนั้นอ่ะ
ยี่สิบสาม
ใช่แหละ
เส้นสาม
เส้นหมี่
เส้นใหญ่ มึงมั่ว
อะไร
อะไรเนี่ย
อะไรของพวกมึงเนี่ย
คีบลัง
นี่
คุยอะไรสัตว์บวกหมื่นบวกหมื่น
ยี่สิบเจ็ดสองคริติคอล
หมื่น
ขอห้าพัน
บวกหมื่นไม่มีร้อยล้านเหรออยากบวกล้านร้อยล้านคุยอะไร
เดี๋ยวก่อนแล้วไอ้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 นี่ไอ้นี่มัน
ร้อยล้านร้อยล้านตีไม่เข้าแล้ว
โกง โกงโกง ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันได้เมื่อไหร่ออกมามา
เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ไทโรเนเจนมาเมื่อไหร่เมื่อโดนกินเหรอ
มามาโดนแดกสองหมื่นแปดพัน
มันมีเทคเดิมด้วยเหรอที่กินไข่แล้วออกอะ
ใช่ใช่ โดนกินแล้วกัน
เย็น
ยัง
โดนกินแล้วกันเป็นไทโรเนเจน
ยังอีก
โดนบอกได้คำเดียว
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบให้เขาโชว์ reverse ก่อน
ไหน
เฮ้ย
บอกได้คำเดียว หมดอย่างวะเนี่ย
ผมบอกไม่ต้องรีบกันเลยที่รีบ
กูโชว์แล้วของ
มันเป็นไปไม่ได้
กูโชว์ของใหม่แล้วไม่เป็นไร
อ้าว
ปกคลิปจะกลายเป็นเทเนโรเลเจนเลยนะ
อ้าวอะไรวะ
หมด
reverse หมดเหรอ
เอา
เอา
ตกแดมสองตัว
เอา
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 เอาไอ้เหี้ยดังกูเดิมอีกดีเอสไอ้สัส
โดนดีเอ็นโดนดีเอ็น
เอา
ไอ้เหี้ย
เอา
โซฟาก่อนดิโซฟาโซฟาสักอย่าง
โซบาสยังไงอ่ะ
มันกดไม่ได้ถ้าโซบาร์อะ
ไม่ก็โซฟาตัวอื่นกันไปก่อนไงแล้ว
ไม่มีไม่มี
ก็อันนี้โอ้จบแล้ว
ไม่มี
ต้องไปแล้วต้องเอ็นแล้วเหรอ
ต้องดีเอ็นแล้วสินะ
ไม่
ถึงเวลาของฉัน
ไม่คือถ้าดีรีเวิร์สอะเราจะโดนตีสามทีเว้ยแต่ไม่ดีเราจะโดนตีห้าที ชิบหาย
อาจจะหนักกว่า
มือคุณเท่าไหร่ อ๋อ มือมันนับเป็นนี่นี่หว่า
มือเป็นศูนย์ตดศูนย์ตลอดกาล
แต่มือกลัวหก
คิดแป๊บนึง ยิงใคร
ย้าย
เนี่ยแหละ อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วยิงแก
มันยิงเกียร์สองขึ้นไปปะ
สองลงสองลงไม่เหรอ
สองขึ้นไปเหรอสองสองลงสองลง
สองลงเหรอ
สองลงสองลง
สองลง
ยิงไข่
สองขึ้นสองขึ้นสองขึ้นโอ้ยเหี้ยไอ้โกงไม่ไหม
สองลงสองลง
ไทเลโนเลเจนออกมากี่ใบแล้วครับ
หนึ่งใบที่อยู่ตรงแวนการ์ด
ถ้ายิงไข่มันจะออกตอนนี้เหรอ
ไม่เอาพี่มันต้องโดนกินโดยแอนเชียนด้วย
เปล่าเปล่าไม่เดี๋ยวมันกินสองพี่ผมไม่อยากให้มันเรียกออกมามึงอ่ะไอ้สัส
กิน กินสองนี่ไทยเนโรเจนออกมาสองตัวนี่เอาเรื่องอยู่
จัวจัว จัว
กูเลี้ยงฟอนต์สองใบ
เรียงฟอนต์สองใบอ่ะ
โซเบรส มึงอะออกไป
เธอหน้าโดนแน่เดอะรีเวิร์ส
น่าจะตายแล้วกูเนี่ยตรงนี้
<laughs>
แต่กูรอดได้นะสัส
โปรโมเหรอแวนดีออกยังวะ
เอามาใส่นี่เหรอ
ทิ้งลงหลังทิ้งแทนสองอะ
ถ้าออกอันนี้เนี่ยหนุกเลย
พรีเมียมเปล่าไอ้สัตว์
อันนี้ลงไฟเหรียญเลยพี่ความหนึ่งความไม่ได้เธอที
หมุนแวนไม่ได้แวนจะตายไง
ไม่สนไม่สนไม่สนเปิดเจ็ดยิบดีคอร์สเจอด้วยมาเด้
นี
เต็ม่มือไปหมด
ไอ้กูรอดไม่ได้
เอามาทิ้งเอามาทิ้ง
มันเจอได้ไงวะ
นั่นดิ งงอยู่ โดนโดน
ไม่กาดไอสัตว์
ตายอะ
บวกห้าพันบวกห้าพัน
ตายเลย
บวกห้าพันไหนวะ ห้าพันหนึ่ง
ไม่กาดไม่กาดไม่กาด
ชี้
อุ้ย เรียบร้อย
พลังนี่ หิว
โอ้
พอละพอเป็นเดอะคอร์แล้วฮิวตลอดจริง
ไปไปไป
ฟอน ฮิวฮิวดิ
พลัง พลังพลังนี่เด็อันนี้แรงอยู่แล้ว
แย่แล้ว
สกิลทิ้งสามทิ้งอีกป่ะ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
ทิ้ง
โอ้
สแตนบวกหมื่น
ลุก บวกหมื่นบวกคีย์ด้วยวางด้วย
บวกชิ สี่หมื่นสาม
โอเคจากไหนวะ
เอาไดชี้ไงทำไม
อ๋อ
เมื่อกี้ได้คีย์ไปไง
เท่าไหร่นะ
สี่หมื่นสามสองชิ
ลดได้ไหม
ลดไม่ได้เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง
สี่หมื่นสองไหมสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองก็ได้
ขอบใจไอ้สัตว์ สามเท่าไหร่วะ
สองหมื่นสองสามหมื่นเจ็ด
ได้เดียวไอ้สัตว์
เอ้าเอ้า
ได้ลบหนึ่งนี่ตัวนี้
ได้เดียวนี่ว่ะจั่วพลังแวนคุยอะไรอะสัตว์ฮะ
ตูม
โอ้
เฮ้ยหิว
อยู่เหี้ยอะไรเส้นเจ็ดไอ้สัตว์
โอ้โทษที
คอนเทนต์ที่ไหน
จบกันไปนะครับ
ไทยเลยลง
ราชาแคลนแดงแซมสตาร์ค
ยังไม่ได้เล่นเลย